สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะพามาดูโชคเก้าชั้นนะลืมเก็บเกสรไว้จ้ะ ลืมเก็บเกสรไว้เพราะเวลาได้เกสรเท่าไรยายพินก็จะป้ายป้ายหมดเลยใช่ไหมสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ แดดมันแยงนะมาจะส่องไม่สวยจ้ะ ยายพินรู้โลกต้องรู้ ทุกคนชอบพูดอย่างเงี้ยถ้ายายพินรู้โลกต้องรู้เพราะว่ายายพินจะเป็นคนไม่ปิดความลับจ้ะ จ้ะ อันนี้น้องโชคสวยๆออกกวักอีกแล้วนะเต็มเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ถ้าถ้าถ้ากำลังเนี้ยกำลังผสมเลยนะถ้าเรามีเกสรนะ ถ้าเรามีเกสรนะ เห็นไหม ถ้าเรามีเกสรเนี้ยกำลังผสมเลยนะจ๊ะกำลังสวยงามเลยจ้ะ แต่คราวนี้เราไม่มีเกสรเนาะเราก็ต้องอดทนเอา แล้วอันนี้ ที่ว่ายายพินรู้โลกต้องรู้คืออะไรอะเหรอจ๊ะนี่จ้ะ เห็นไหม ไอเนี่ย โชคเก้าชั้นอีเนี้ยฝักเนี้ยมันห้อยลงมามันจะหักเนี่ยเพื่อนๆเห็นสภาพไหมมันจะหักแล้วมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรเนาะ ที่ว่าช่วงย้ายขนย้ายช่วงนั้นน่ะแล้วแต่นี้ยายพินก็เลยเอาหัวจุ่มไปในดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยจุ่มไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยจนดินเป็นรูโบเลย แค่ช่วงเวลาสองประมาณสองเดือนเนาะ เดือนกว่าๆไม่ถึงสองเดือนหรอก ยายพินก็เลยไม่ได้มาดูเขาไง เราไม่ได้มาดูเขาเพราะว่า คิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วมาก็ดูแต่ข้างบนบนพอเมื่อกี้มาจะมาตัด โอ้โหมหัศจรรย์พัน มหัศจรรย์ มหัศจรรย์โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งดูเนี่ย นี่สักทีสิ เนี่ยเห็นไหมพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งดูเนี่ย จากที่ปลายไม่สมบูรณ์นะ ตอนนี้กลายเป็นโคนแล้วที่ไม่สมบูรณ์นะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหม อย่างนี้ถ้าแบบนี้นะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าสมมุติว่ามันห้อยติ้งต่องลงอย่างนี้เราก็หาดินมาจุ่มหรือว่าเอาน้ำมาหล่อให้เขากินปลายนี้ถ้าจะดีนะ เห็นไหม เพื่อนๆดูไหมจากตอนแรกเลยสภาพเม็ดเขาก็จะเป็นแบบ แบบอย่างเงี้ยจ้ะเนี่ยเนี่ยคล้ายๆแบบเนี้ยน่ะ เนี่ยคือปลายไม่สมบูรณ์เห็นไหมปลายไม่สมบูรณ์นะแล้วนี่เขาห้อยลงยายพินก็เลยอ่ะ ไหนๆแกจะหักก็หักไปฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแกหรอกนะ เนี่ย มันจะเป็นประประเภทแบบเนี้ยเนี่ยให้ดูก่อนนะเนี่ยโคนสมบูรณ์นะโคนสมบูรณ์โคนใหญ่แต่ปลายเรียวเนี่ยปลายมันจะเล็กๆอย่างเงี้ย พอเอาจุ่มดินเข้าแบบนี้เดือนกว่าๆเองเนี่ย เห็นผลทันตาจ้ะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อันที่เสียก็คือเรียวไปเลยอันที่ใหญ่ก็ป่องขึ้นมาเลย อันนี้แก่ตัดได้แล้วนะผู้รู้บอกขนาดนี้ตัดได้แล้วแต่ยายพินยังไม่ตัดหรอก เพราะว่ามีคนจองน้องแล้ว กวักไม่มีคนจองน้องแล้วเนาะ ยายพินไม่ได้เพาะเองหลักถามว่าแม่น้องสวยไหมก็สวยนะธรรมดาน้องสวยแล้วตอนนี้เขายกยอดน้องไง น้องเป็นบอลไอ้เป็นโชคใบใหญ่นะ น้องเป็นโชคใบใหญ่นะเนี่ยใบใหญ่สวยแบบเนี้ยแต่ว่าเขา ตัดยกยอดไง ยายพินรับมาอีกทีนะเขายกยอดน้องออกน้องก็เลยเป็นใบเรียวๆสีไม่ค่อยสวยแต่ใบเดิมน้องสีสวยนะดูนะใบเดิมน้องสีสวยดูจากสีใบเดิมๆน้องสวยจ้ะ เนี่ยเห็นไหม ใบเดิมน้องสีสวยแต่นี้เจ้าของใหม่เขาไอ้เจ้าของเดิมเขาตัด ตัดไอ้นี่น้องทิ้งไง โหวันนี้ยายพินไม่ได้จุ่มไหมในฝักไม่ก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เลย บอกแล้วยายพินรู้โลกต้องรู้ อันนี้มันดีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแค่เป็นการสงสัยเฉยๆแค่เป็นการสงสัยเฉยๆแล้วถ้ายาวๆอย่างนี้เราจะไปโน้มให้มันอ่อนลงก็คงจะยากเนาะสมมติต่างๆเนี่ยอย่างตั้งๆอย่างเงี้ย สมมติติ้งต่างมันตั้งๆอย่างเงี้ยเราจะไปโน้มให้อ่อนต่ำลงก็คงจะยากเนาะ เพราะเดี๋ยวก็จะหักอีก ถ้าเราเลี้ยงดีๆดินดีๆอ่ะจากที่ว่ามันไม่ค่อยมีสีนะอันนี้เจพินจมไว้ในป่านานจัดเนาะ ก็เลยไปเอามาลงเข่ง พอเราลงเข่งแล้วจากที่จากกระถางแล้วพอมาลงเข่ง ลายเปลี่ยนสีเปลี่ยนนะจ๊ะ ลายเปลี่ยนสีเปลี่ยนเลยเห็นไหม จากเป็นโชคใบเล็กๆกลายเป็นโชคใบใหญ่ๆเลย โชคใบเล็กๆโตขึ้นมาเป็นโชคใบใหญ่ๆเลย เห็นไหม อันนี้ ที่ว่าเนี่ยเราจะทำยังไงดีให้ ให้ให้โชคต้นนี้มันใหญ่ ให้ให้เอาแบบเอาเอามาเอาเอาไอ้นี่มันเสียบได้ให้มันกินน้ำปลายปลายใบปลายดอกได้ มาคิดหาวิธีกันดีกว่าเราจะทำยังไง โหเห็นน้ำเยิ้มแล้วฉันอยากจะผสมแกจังเลยเกสรก็ไม่มีเนาะ ทำยังไงดีพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินก็ เวลาผสมก็ ไม่คิดจะเก็บเกสรโชคไว้เลยเนาะแก เออ เม็ดบอนสีแกยังเก็บได้เกสรบอนสีอีกต้นนี้ก็แทงหน่อขึ้นมายายพินขายไปหน่อหนึ่งนะแล้วต้นนี้แทงขึ้นมาไม่ยอมโตนะเห็นไหมแทงไหลขึ้นมาอายุเขาเยอะจัด หรือจะให้เรายกยอดจะตาเป็นการเลือนลาง เตือน เอายังไงดี มือใหม่เหมือนกันนะจ๊ะมือใหม่เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆอย่าบอกโอ้โหยายพินแกไม่บอกความรู้มั่งเลยยายพินก็มือใหม่จ้ะ ยายพินก็มือใหม่นะจ๊ะต้องบอกเลยโชคเก้าชั้นยายพินก็มือใหม่เพิ่งหัดเลี้ยงจ้ะ ซื้อเขามาตอนโตๆนี่แหละจ้ะ ซื้อเขามาก็ตอนโตๆนี่นี่ไม่ใช่หน่อโชคนะอันนี้เป็นบอนสีที่ติดมาในเข่งนะจ๊ะเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นหน่อโชคเก้าชั้น โอ้ย แต่ตอนนี้ยายพินก็เริ่มเก็บแม่ขาวๆมาผสมมั่งแล้วล่ะโอ้โหตอนแรกไม่มีชมพูเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ตอนแรกไม่มีชมพูเลยนะ เนี่ย ตอนคนขอซื้อเนาะถามของยายพินมีชมพูไหมไม่มีหรอกชมพูแต่พอมาดูตอนนี้นี่ของแกก็ชมพูชมพูเนี่ย ของแกก็สวยขนาดนี้แกยังไปบอกกับคนอื่นว่าของแกไม่สวยนะยายพินแกก็ช่างกล้าพูดเนาะ พอน้องงามๆดีสีน้องก็มาจ้ะ ไปดีกว่าเข้าบ้าน ยายพินรู้โลกต้องรู้ปะ เจ็บคอไม่สบายไปตากอะไรไอ้นี่ไป ทำคลิปหาฝักบัว อันนี้หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ใครอยากได้อะไรก็ทักมาหายายพินนะยายพินขายจ้ะ ทักมาหาเลยเนี่ยขายจ้ะปลูกไว้ขายจ้ะ สมัยก่อนคิดว่าปลูกไว้เพื่อความสุขจ้ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะสุขเกินไปจนร้อนแล้วจ้ะ ต้องขายมั่งจ้ะเพราะว่าไม่มีเงินใช้แล้วจ้ะ เนาะ คนเราเพื่อความสุขก็ทำได้แต่ถ้าสุขเกินไปเราก็ต้องยอมรับสภาพเจ้าของนะ ว่าเราไม่มีเงินใช้แล้ว <laughs> ล้อเล่นนะ ให้ดูเฉยๆว่าบอนสีไม่ต้องอยู่ในตู้แล้วเห็นไหม ให้ดูขำๆกันนะวันแรงงานจ้ะ จ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะไม่มีสาระหรอก ให้เพื่อนๆดูกันเฉยๆจ้ะ ดูกันให้ขายคิดถึงคิดถึง